เขมรแหล่งรวมอารยธรรมแปลกๆของโลก สวัสดีครับ พี่น้อง FC ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่อง2เอเชียนะครับวันนี้ผม นะครับขออนุญาต นำคลิปนะฮะ จากช่อง Today Variety นะครับ ก็จะนำภาพ การแต่งตัวของวัฒนธรรมเขมรคือแม่งพังหมดเลย คือแม่งเคมสารพัดประเทศที่จะเคมได้นะแล้วแม่งก็เคมมา แทนที่มันจะเอาไปต่อยอดนะครับไหนๆปลอมแล้วนี่ก็ปลอมให้มันดีขึ้นนะไม่มีครับ ถ้าปลอมดีขึ้นนี่ไม่ใช่เขมรแน่นอน เดี๋ยวท่านจะเห็นคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดให้ดู นะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นไทยข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้ นะครับ มันเหมือนกับคือคุณเอาวัฒนธรรมของคนอื่นไปแล้วคุณไปปู้ยี่ปู้ยำแล้วคุณก็บอกว่านี่ไง ตรงกำแพงเป๊ะเลยเนี่ยอยู่ตรงกำแพงเป๊ะเลย นะครับแล้วเอาไปทำถ้าเสียหายหายเนี่ย ผ้าปาเต๊ะดีๆของทางภาคใต้แม่งก็เป็นไงครับทำเหมือนกับผ้าปูโต๊ะอย่างที่เราเห็นกันในคลิปนี้นะครับคือวัฒนธรรมใดๆก็แล้วแต่ของชาติไหนก็แล้วแต่นี่นะครับเขาจะมีแต่ว่ามีการส่งเสริม ให้มีการประดิษฐ์มีการต่อยอดคือยุคโบราณก็ยุคโบราณ ยุคกลางก็ยุคกลาง นะครับแล้วยุคใหม่ล่าสุดยุคปัจจุบันก็จะเป็นยุคล่าสุดเขาเรียกว่าชุดประยุกต์นะฮะแต่เขมรนี่แม่งประยุกต์แหลก ประยุกต์แหลกลานเลยที่ผมงงมากเลยนะครับไปเอาผ้าธงผ้าไทยไปประดิษฐ์ประดอยไปปักแม่งเหมือนกันเนี่ยอย่างที่ผมเคยนำเสนอให้ดูคือลายโลงศพอย่างเงี้ย คือแม่งเอาผ้าไทยดีๆไปใช้ไปปักเป็นลายโลงศพ นี่ล่าสุดนี่นะเขมรบอกนะฮะ พบแล้วนะนะชุดแต่งกายประจำชาติโบราณ ไม่ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจคำว่าโบราณของเขมรคือเมื่อวานนี้หรือเปล่าแล้วแม่งก็กลายเป็นโบราณหรือ อย่างพม่าเนี่ยเอาอย่างง่ายๆอย่างพม่าเนี่ยนะครับผู้ชนะสิบทิศตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใครเป็นผู้ชนะสิบทิศก็ไม่รู้ พอตอนหลังยาขอบมาเขียนก็ยาขอบก็ไม่รู้จะเอาใครมาเป็นผู้ชนะสิบทิศก็เลยเอาคนสุดท้ายเนี่ยบุเรงนองเนี่ยมาเป็นผู้ชนะสิบทิศพม่าแม่งก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ย บุเรงนองแม่งกลายเป็นผู้ชนะสิบทิศเว้ยจากนั้นมาแม่งก็ท่องจำว่าผู้ชนะสิบทิศผู้ชนะสิบทิศเขมรก็เหมือนกันเพราะคนไทยไปเรียกเขมรโบราณเท่านั้นเองมันบอกเฮ้ย เราอยู่กันตั้งแต่โบราณเลยเหรอวะนี่เราอยู่ตั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ยอ๋อแสดงว่าพวกเราเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่มาก่อนเนี่ยแล้วโดนแถมโดนฝรั่งเศสต้มอีกว่าเป็นอะไรฮะ เป็นชนเผ่าที่มีความยิ่งใหญ่เป็นนักรบที่มีชื่อเสียง นะครับแม่งไอ้ฝรั่งเศสแม่งก็ไปเอาแผนที่ธรวดีมาลบทิ้งหมดเลยนะครับแล้วเขียนกุลเขียนคาแมร์ตัวเบ้อเร่อเทอเลยไล่แผนที่ของธรวดีตรงนั้นน่ะแม่งก็ไปกินพื้นที่12ปันนาของจีนไอ้เขมรแม่งเห็นปุ๊บแม่งก็บอกเฮ้ยไอ้เหี้ยเราใช่เลยดีกว่าแม่งถูกต้องเลยไป แม่งก็มีความเชื่ออยู่งั้นว่าแม่งคือนักรบโบราณสิ่งของแม่งก็คือโบราณทุกอย่างแม่งโบราณจนกระทั่งมายุคปัจจุบันนี้ที่ไอ้ฮุนเซนปกครองอยู่เนี่ยคำว่าโบราณนี่ของเขมรปัจจุบันนี้หมายถึงว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดของที่เป็นของเมื่อวานนี้แล้วพอวันพรุ่งนี้ไอ้ของเมื่อวานกลายเป็นของโบราณกูก็ยอมแพ้มึง จริงไหมครับสังเกตการแต่งตัวเลยฮะผมว่านางแบบเขาสวยนะ ดูสวยดูน่ารักดูจะอ้อนแอนเอวบางร่างน้อยพูดจาน้ำเสียงดูดีไปหมดนะ ทุกอย่างแม่งดูดีหมดเลยเหี้ยยกเว้นเครื่องแต่งกาย ยกเว้นเครื่องแต่งกายก็ผมถึงบอกไงครับว่าเขมรนะแม่งอยากมีทุกอย่างอะไรที่บนโลกใบนี้มีแม่งเป็นของเขมรเขมรแม่งอยากมีหมดแต่แม่งไม่มีสมองไง เขมรแม่งขาดอย่างเดียวคือสมองถ้าเขมรแม่งมีสมองสักนิดนึงนะผมว่าจริงๆแม่งไปขุดวัฒนธรรมของมันในสมัยก่อนในตามกำแพงเนี่ยนะครับแล้วมานั่งไล่ประวัติศาสตร์ดูนะผมว่าชุดเขมรก็ไม่ธรรมดาได้ผ้าเตี่ยวผืนเดียวเนี่ย คือใส่ไม่ต้องอายก็สมัยก่อนบรรพบุรุษมึงใส่มึงยังไม่อายเลยปัจจุบันนี้ถ้าลูกหลานจะใส่บ้างเป็นไง มันก็ไม่ควรอาย เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเนื้อผ้าให้ดูแล้วสะอาดสะอาดหน่อยนึงอย่างผ้าเตี่ยวนี่เดินถูกระเจียวไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจเสพใช่ไหมแล้วก็เป็นไงเอาสำลีไปโปะๆไว้ข้างในใช่ไหมเวลาเดินไปอ๋อกระเจียวที่สัมผัสไงสำลีแล้วก็พบกับความนุ่มนิ่มมันก็ไม่บาดกระจูบาดกระเจียว ที่นี่เขมรมันไม่รู้อะไรไงว่าผ้าผืนนี้วัตถุประสงค์ที่เขาให้มาพันตรงนี้เขาพันเพื่ออะไรเขา ผ้าสโลงผ้าถุงหรือแม้กระทั่งโจงกระเบนเนี่ยนะครับเขาใส่ในงานอะไรต้องมัดแบบไหนยังไงเขมรไม่รู้รู้อย่างเดียวคือปลอมแม่งอย่างเดียวเอาให้เหมือนมันขอให้มันมัดอยู่ขอให้มันเป็นรูปเป็นร่างในตรงนี้ทรงคล้ายๆกันก็ถือว่าเป็นงานของโบราณซะแล้ว นะครับนี่คือความไม่รู้คุณค่าและอีกอย่างหนึ่งวันผมพูดเลยนะนับจากวันนี้เนี่ยนะครับ ประวัติศาสตร์ของเขมรแม่งจะไม่มี เพราะประวัติศาสตร์เขมรแม่งถูกทำลายหมดถูกทำลายด้วยฝีมือของคนเขมรเอง ฉะนั้นคำว่าประวัติศาสตร์ของเขมรนับจากวันนี้ไปแม่งไม่มีแล้วแม่งเจอแต่ประวัตินะประวัติของอะไรประวัติศาสตร์ไม่มีเจอแต่ประวัติฮุนเซน ทีนี้ประเทศเขมรก็จะแต่ฮุนเซนฮุนเซนเตโช Happy birthday โช สนามบินก็เตโช คลองฟูนันก็เตโช อะไรดีนะไอ้เหี้ยท่าเรือยังชื่อท่าเรือเรียมถ้าแม่งชื่อท่าเรือเตโชเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยที่ขนาดสวนหน้าพระตำหนักวังของศรีมุนีเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าสวนหน้าพระตำหนักสวนหน้าพระตำหนักหรือแม้ก็สวนหลวงสวนหลวงอะไรเขาเรียกกันมาเป็นร่วม 60-70 ปีนะเขาไม่ถึง100 ปีนะ เขาเรียกกันมา 60-70 ปีเนี่ยเรื่องสวนพระตำหนักบ้างสวนหลวงบ้างจู่ๆวันดีคืนดีคุณเซนบอกพอแล้วเราเรียกนี้พอแล้วเราต้องเรียกว่าอะไร สวนสันติภาพเตโชนั่นไงกูว่าแหละเห็นไหมฉะนั้นประวัติศาสตร์ของเขมรจึงไม่เหลืออะไรเลยและนับจากเวลานี้วันนี้เป็นต้นไปเขมรก็จะไม่เหลืออะไรเลยที่เป็นของเก่า จะมีอยู่อย่างเดียวที่เป็นโบราณก็คือคำพูด คำพูดก็คืออะไรครับก็คือคำว่าเขมรโบราณ เขมรจะมีอยู่แค่นี้แหละครับผมถึงบอกไอ้ชาตินี้เป็นชาติที่อาภัพมันมามันทิ้งบ้านทิ้งเมืองมาแล้วมาอยู่ตรงแผ่นดินตรงเนี้ยแม่ก็ยังไม่รู้เลยแผ่นดินเนี่ยเป็นของใครจนกระทั่งมาเจอชาวสยาม มาเจออะไรฮะชาวขอมมาเจอสุริยวรมันนะครับมาเจอชัยวรมัน และสุดท้ายก็ไปฆ่าเขาไปอะไรเขานะครับแล้วก็ชิงบ้านชิงเมืองเขาสุดท้ายหาประวัติตัวเองไม่ได้เพราะตัวเองไม่กล้าเขียนประวัติ แตงหวานไม่กล้าบันทึกประวัติตัวเองในไว้ในประวัติศาสตร์เพราะตัวเองเป็นข้าทาสเป็นข้าเป็นขี้ข้าเป็นทาสของอะไรฮะของ นะครับอย่างที่เขมรก็บอกอะไอ้เสียม พวกเสียมก็คือคนไทย นะไอ้ขอมไอ้ขอมก็คือไอ้พวกไทย แต่แม่งหารู้ไหมแม่งด่าคนไทยว่าเป็นไอ้เสียมสนุกปากแม่งด่าคนไทยเป็นไอ้พวกขอมโบราณสนุกปากแต่หารู้ไหมว่าบรรพบุรุษพวกมึงเนี่ย เป็นขี้ข้าเขามาก่อนทั้งนั้นนะแล้วทุกวันนี้เนี่ยมึงก็ยังเป็นขี้ข้าของคนสยามอยู่เป็นขี้ข้าของคนไทยอยู่ แต่ก็พัฒนาไปเป็นขี้ข้าต่างประเทศบ้างก็มีก็ขอแสดงความยินดีด้วยเขมรมีอย่างเดียวครับ มีอย่างเดียวที่พัฒนาจากความเป็นขี้ข้าจากความเป็นทาสมาสู่กันแล้วมาสู่แรงงานเท่านั้นเองนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเห็นดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดจะสนับสนุนก็สามารถสแกน QR code ได้แล้วก็มีเลขบัญชีอยู่ในปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้และที่สำคัญนะครับขอขอบคุณช่อง Today Variety นะครับแอดตั้มนะฮะแล้วก็ฝากพี่น้อง FC ของเรา ช่วยกันไปกด Subscribe นะครับให้ช่องแอดตั้มเนี่ยเขาได้ถึง 50,000 sub หรือ 70,000 sub อะไรเขาที่เขาบอกอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นโลโก้ขึ้นแบรนด์ของช่อง Today Variety ไว้ให้ก็ขอขอบคุณแอดตั้มมากและขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ